สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะแนะนำวิธีการเย็บชุนผ้านะคะ แก้ไขรอยผ้าขาดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่เป็นรูแบบนี้นะ เราสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ จะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นกรรไกรธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีด้ายนะคะ ที่เป็นสีเดียวกันกับผ้าที่เราจะเย็บชุนนะคะ แล้วก็จะมีเข็มสอยนะคะ เข็มสอยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเข็มทั่วๆไปก็คือมันจะยาวกว่านะคะ นี่ค่ะก็จะหน้าตาแบบนี้เวลาเย็บอะค่ะ เราก็จะเย็บง่ายนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะก็คือเรานะคะก็จะต้องตัดเลาะในส่วนของที่มันเป็นขุยแบบนี้ค่ะ ออกให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆต้องลองดูก่อนนะคะว่าด้านในด้านนอกเนี้ยเราอะค่ะ ตัดเลาะไอ้ส่วนที่มันเป็นขุยออกหมดหรือยังนะคะ นี่ค่ะ ก็คือทั้งด้านนอกด้านในก็คือจะต้องตัดเล็มพวกนี้ค่ะออกให้หมดก่อนนะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะก็ใช้ด้ายค่ะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ อันก็จะใช้เป็นเส้นเดียวนะคะ นี่ค่ะเป็นเส้นเดียวแบบนี้ นี่นะคะ ความยาวก็ไม่ต้องยาวมากค่ะ เพราะถ้าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเราจะเย็บลำบากนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเริ่มต้นนะคะ ให้เอาเข็มค่ะจิ้มลงไปด้านล่างนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆนะคะ เอาเข็มอะค่ะจิ้มไปในส่วนของที่เป็นผ้านะคะเพื่อนๆนี่นะ จิ้มไปแบบนี้ค่ะ ให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือจิ้มไปซ้ายขวาค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ ฝั่งนี้ค่ะก็คือให้ เย็บกลับมาเหมือนเดิมนะคะพอดีว่าฝั่งด้านข้างเนี่ยมันติดตะเข็บนะคะ เพื่อนๆ มันจะเย็บยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ให้จิ้มไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ทะลุอีกหนึ่งฝั่งค่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนการสานนะคะเพื่อนๆ เราอะค่ะจะให้เข็มนะคะ ผ่านด้ายในแนวนอนนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ นี่ค่ะค่อยๆเย็บไปเลย ถ้าหากว่าเป็นผ้าหนาหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยก็คือเป็นผ้ายีนนะ เพื่อนๆค่ะสามารถใช้แบบเป็นสองเส้นเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผ้าบางค่ะ อันแนะนำให้ใช้เส้นเดียวเนาะ แต่เดี๋ยวอันค่ะจะใช้ตัวนี้เป็นสองเส้นนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คืออันทำเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆค่ะไปทำเองนะคะ ก็ให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะ แต่อย่างอันนี้ค่ะอันก็ทำเพื่อที่จะสาธิตให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวอันจะตัด เศษด้ายตรงนี้ออกก่อนนี่นะคะ แล้วจากนั้นก็คือเย็บเหมือนเดิมค่ะ ให้สานไปกลับนะคะ ไปมาไปมานะคะ ซ้ายขวาค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออันเย็บผิดแล้วนะเห็นปะ มันจะทะลุขึ้นมาด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะตัดส่วนนี้ออกก่อนเนาะ คือต้องห้าม เอ่อ ต้องห้ามให้ด้ายค่ะ มันพันอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เราจะเย็บแค่ให้มันผ่านตรงช่วงตรงเนื้อผ้าเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ให้ด้ายค่ะ โผล่ขึ้นมาด้านบนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเย็บผิดเหมือนที่อันทำเมื่อกี้นะคะ ก็ตัดเศษด้ายออกก่อนนะคะ ตัดด้ายออกก่อนนะ แล้วก็เริ่มต้นเย็บใหม่ค่ะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนๆอัน ทำก้นมัน เล็กไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆให้เอาผ่านแบบนี้นะคะ ผ่านช่วงผ้านะคะ ตรงกลาง ตรงกลางเนื้อผ้าพอดีนะคะ ด้ายเนี่ยมันจะได้ไม่ ลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นปะ จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ไปกลับไปกลับแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา นี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นปะ จากตอนแรกที่มันเป็นรูใช่ไหมคะ มันก็เนียนละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ว่ามันออกมาค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็จะ ปิดนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเย็บเก็บได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่เลยเห็นเปล่า จากตอนแรกค่ะที่มันเป็นรูนะคะ มันก็จะค่อนข้างเนียนละ มองแทบไม่เห็นเลยค่ะ